นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหไลน์แมนอาจจะตกงานก็ได้นะครับบอลโลกกาตาร์เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีเช็คลูกล้ำหน้านะครับคือ robot linesman หรือว่าไลน์แมนหุ่นยนต์นะครับ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครับหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยแถลงความคืบหน้าของศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์นะฮะช่วงปลายปีนี้ว่าอาจจะมีการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยผู้ตัดสินเป็นครั้งแรกในจังหวะล้ำหน้าครับโดยจะรอบทสรุปครั้งสุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จานนี่อินฟานติโนครับประธานฟีฟ่าเนี่ยเผยถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเนี่ยมาใช้ในเกมโมเกิกว่าอาจจะมีการนำระบบที่เรียกว่า Robot Lineman ครับหรือว่าไลน์แมนหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วยท่านเปาครับในการยกธงโดยจังหวะล้ำหน้าครับซึ่งเป็นปัญหาของเกมฟุตบอลมานานแล้วนะครับ ฟีฟ่าครับอธิบายถึงระบบที่เรียกว่า Semi Automated Offside นะครับเพิ่มเติมว่าจะมีการใช้กล้อง 10 ตัวตรวจจับการเคลื่อนที่ของนักเตะแต่ละคนครับจาก 29 ตำแหน่งของร่างกายซึ่งถูกนำมาทดลองใช้ไปแล้วครับในศึกสโมสรโลกที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปครองครับรวมถึงศึกอาหรับคัพด้วยนะครับ สำหรับระบบดังกล่าวครับฟีฟ่าอวดอ้างว่าสามารถบ่งชี้จังหวะล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้านะได้เร็วกว่าระบบ VAR ในปัจจุบันแต่จะมีการประชุมเพื่อชี้ขาดกันอีกทีว่าจะนำมาเริ่มใช้ในศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้หรือเปล่านะครับ มีการแจกแจงรายละเอียดนะครับว่าถ้าหากฟีฟ่าอนุมัติให้นำเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยมาใช้ก็จะมีการติดตั้งระบบเอาไว้อยู่ 4 สนามจาก 8 สนามของศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ก็คือปลายปีนี้นะฮะโดยเกมที่อังกฤษจะบู๊กับอิหร่านในวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยจะเล่นกันโดยมีเทคโนโลยีดังกล่าวด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีครับแม้จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาครับในเกมฟุตบอลแต่ปีแอร์ลูจิคอลิน่านะหัวหน้าผู้ตัดสินของฟีฟ่าเนี่ยได้ยืนยันนะครับว่ามนุษย์จะยังเป็นใหญ่เช่นเดิมนะ เขาก็พูดว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วยเนี่ยจะยังมีหน้าที่รับผิดชอบต่อการตัดสินใจในสนามเทคโนโลยีเนี่ยจะมอบความเฉพาะความแม่นยำนะครับและการตัดสินที่รวดเร็วยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในจังหวะล้ำหน้าซึ่งเป็นปัญหาที่ยากลำบากนะครับโอ้โห ก็บอกว่าต่อให้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยแต่ผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ช่วยเนี่ยจะยังเป็นใหญ่เหมือนเดิมนะสำหรับ ปีแอร์ลูจิคอลิน่านะหัวหน้าผู้ตัดสินของฟีฟ่านะครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงถ้าอนุมัติแล้วก็อาจจะมีการติดตั้งระบบแบบนี้ครับก็คือไลน์แมนหุ่นยนต์นะครับเราก็จะได้เห็นว่าบอลเราพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ อีกหน่อยไลน์แมนอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกนะครับสวัสดีครับ